เฮ้ยยังอยู่ อืดแหม
นี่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 
เฮ้ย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  เฮ้ยตัวใหญ่เนี่ยนะถ้าตัวถ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
เฮ้ย ไปเลยครับ
เฮ้ย
ปากแดงเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ของบ่าวชุมชนคนชัยภูมินะครับ วันนี้มากับนายพรานจุกเช่นเคยครับ
ครับผม ครับ
มา
ปักเบ็ดหมายเดิม
ปักเบ็ดครับ ก็ จะมาปักตรงคลองครับวันนี้ ดูครับสภาพหมาย ลงคลองครับเพราะว่าน้ำในหน้าแห้งไว้แล้ว เบื้องหน้าเขาเพิ่นก็
น้ำในคลองกัน
นี่ครับสวยว่าเขาแต่ว่าน้ำก็ลงหลายแล้วครับ
แล้ว
ก็เลยสิปักในคลองครับ ในหน้าแห้งไว้แล้ว
ในหน้าบ่มีน้ำ
ในนาผมมีน้ำครับ น้าเขาบอกไม่มีน้ำแล้วครับในนาก็จะลงปักในคลองกันครับ เบิ่งว่าสิได้โตปะ ขอให้บรรลุน้ำกันครับตอน พูดนะครับตอนยามเดี๋ยวสิท้ายเบิ่งเทีนึง ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปปักกับพันจุกก่อน ใช่ละเฮียเฮาอ่ะ
อย่าเขียดครับวันนี้
เฮียเขียดเนาะ
ครับผม
เบ็ด
60 หลัง
60 หลัง60 หลัง ไปแล้วครับเดี๋ยวตอนแรกมัดอยู่รวมกันครับ พามายามเบ็ดครับ ไอของพี่จุก พามายามเบ็ดพี่จุก
เดินมาจับเขียดเจอมันครับ
มึงดู ว่ารู้กล้องนี่ชัดหรือเปล่าครับ ยุบยุบไปพูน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  หักเราบ่เบ็ดอ่ะ
เฮ้ยไม่หักสิ
โชว์ตัวดู
ว้า
นี่
เนี่ย
นี่
ตัวสวยอยู่ครับ
สวยงามอยู่ครับ อันนี้ขนาดมาจับมาอย่างจับเขียดซื้อยังได้ปลาเนี่ย
คืน โอ้
ยังว่าได้ยามเลยนี่
กลืนเข้าไปนู่นเลยตัดเนาะตัวสวยเนาะ
ตัด
อันนี้ผลงาน รอบที่เดินจับจากปากบา
ยังบ่ได้ถ่ายเห็นครับ เฮ้ยพี่จุกถ่ายอยู่นี่วะ
ตายอยู่
ให้ไปตัดเอา
เดี๋ยวก็ตัวใหญ่กว่านี้มาหา
นี่ครับ สวยอยู่ครับ
ชอบเนี่ย
โอ้ รอบแรกก็ไอ้ยังไม่ถึงรอบยังได้เยอะกว่าวันนั้นแล้ว ครับหลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วครับ 3 ทุ่มมายามรอบแรกบัดนี้ ไปพาไปยามเบ็ด
ป๊าดหน่อยมาแล้วแต้ม หมูไม่ลงเลยเบ็ดแข็งจัด
นี่
ตัวไม่
<laughs> หมูโบลงมาสั่นพันจุกว่ะ มาเบิ้งน้ำกันครับ ปฏิมานปะนี่
นี่ เฮ้ยหมิ่นว่ะ เฮ้ย โอ๊ย
อยู่เนาะ <laughs> โอ้ยหลุดครับ หลุดโอ้ย
หมิ่นจัด
มินครับมิน
โอ้ยเกือบบ่ได้
เกือบบ่ได้ตัว
ช้าอีกนิดนึงเรียบร้อย
เอามาเราหนึ่งละเอา
นับหนึ่ง
มานอยู่ครับ
โอ้
พอได้กินอยู่
ดูอ่ะ มันติดจนเกลียวหมดแล้วอ่ะ
พันเกี่ยวแล้วเนาะโอ้มันติดนานแล้วเนาะ
ดูอ่ะ โอ้โห ตะหลุดอยู่แล้ว
โอ้ พันเป็นเกี่ยวเลย
มัวแต่กินข้าวกัน
<laughs> 3 จาน
<laughs>
<laughs>
โอ้
คือหมูพักเทศล่ะ
ปัดเท้าปัดเออนั่นน่ะน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ เอาลืมเอาเบ็ดมาไหม
เบ็ดอยู่ไหน
ลืมเบ็ดโอ้
โอ้ยกลืนเนี่ย เดี๋ยวผมไปเอาให้
เออ ขึ้นบนก่อน ลืมเอามาอยู่หลังรถอ่ะ โอ้ไตเริ่มโตเว้ย
ปลาในคลองแน่นอน นี่ครับตัว
เอ้ยออกได้อยู่ แต่ก็ต้องไปเอาอยู่ดีเลย
แต่แล้วก็ยังมีกลืนอยู่ดีแหละ
นี่ไง โอ้
นี่ครับตัวปลา
เนี่ยโห
แจ๋ว
ไม่หมูไปกันล่ะ เฮ้ย ติดไหมเนี่ย
คืออยู่แบบนี้
โอ้ มีตัวมีตัวมีตัว
มับ นี่
อี เพิ่งไปเมื่อกี้นะครับนี่เพิ่งใส่เหยื่อเมื่อกี้เองโอ้โห
หันหลังให้เอาเลยอ่ะ
ปาด
มัน
มัน โอ้โห โอ้
คืนบ่ คืนอีกแล้ว
เอาตัดไม่ไรหรอก ตัดไหม
ตัดวะ
เบ็ดเรามีเยอะเอาปลาอย่าปลาตายกลับนี่
เดินกลับมาสงสัยจะซัดอีกวะ
ปลามันออตรงนี้ลงจากนู่นมา
โอ้ มันจะลงช่องนี้นี่วะ มันเคยเป็นทางน้ำ
อันนี้ก็เพิ่งตัดไปเนี่ย
<laughs> โอ้ได้ตัดหลายหลังแน่ละคืนนี้ <laughs> แน่นอน เอาแล้วครับหลังนี้ ยุบยุบแล้ว
โอ้ ทะลุตา
นี่ครับป๊อกป๊อกฉันป๊อกครับ นี่ ฉันป๊อกฉันป๊อก
นี่เกี่ยวอย่างเงี้ยไม่มีหลุด นี่เอามา
อืม
สี่ตัวแล้วใช่ไหม
เขียว
เสียว
นี่ แน่แน่แน่ ดินแห้งเถอะ อย่าหลุด
ไปบน สวยด้วย
คืน
โอ้โห
เออโห เรียบร้อย
ไม่เป็นไรขอให้ติด
ไปให้ติดครับ
โอ้
ตัวสวยครับตัวนี้
นี่ครับ ใช่อยู่
เดินยามไปแล้วครับอันนี้เดินกลับครับ เดินกลับมาเรียบร้อย กินไว้เถอะวะ
อ๋อธรรมดาเนาะเหยื่อมันหอม ว้า ตัวเล็กแต่แรงดีครับ ไซส์น้อยๆเลยในนา
ขึ้นมา
ดูอ่ะโอ้โห เอาละ เป็นปลานับหนึ่งเหมือนกัน <laughs> นี่มีเขียนไว้ โอ้แน่นอนแน่นอน
นั่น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  นั่นเป็นยังไงล่ะนั่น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 
นั่น
<laughs> นั่นนั่นนั่น
เอาจนได้
แน่นอน
แน่นอน
โชว์ให้เบิ่งดู
นี่ เอาจนเจอตัวละกินไป 2-3 รอบ
บ่ได้หัวก็ได้ตัวครับ
เต็มแก้มเลย
ได้ตัวแล้ว
เออ เนาะ
มัน
นะ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปอกปอก
ของพานมนทำงานแล้วครับ
จูบ
ใส่กวน
ดูซะ
โอ้
เอา
ใส่สวยใส่สวย
ครับตัวปลา
ว้า โอ้
โอ้ว่าหลุดมันบ่แบบนี้
นี่บอลุดเลย ใกล้กัน
นี่ผมบอกแล้วผมขี้เกียจเดินไกล โอ้อยู่แต่ว่าจักอยู่บ่อยู่ รุ่นเอา มับ บ่ดึง อยู่วะเอารุ่นเอา
โอ้ตายเลยไหม
เอา
โอ้โหสายใหญ่ด้วย
ตาย
นี่เลยมาเลาะมายามช้าไปหน่อย
ตายเสย
โอ้ย
ตายจอยเว้ยจะได้
โอ้โหติดอยู่แค่นี้ตาย ขึ้นมาหายใจไม่ได้ด้วย
มันเกาะเนาะ เสียดาย
มีเห็นไหม
ปอกน้อยครับ ที่โชว์เถอะล่ะ
เอาอ๋อ
<laughs> นึกว่าหลุดเหรอ ปักใกล้น้ำไอ้แมงเยอะ
ไม่กลืนไม่กลืน ตัวป๊อก เฮ้ยจูเลย โอ้เลี้ยงหลังเลยครับเลี้ยงหลังเลยครับ
อยู่ เลี้ยงหลัง
สุดยอดของแท้ โอ้ ปลดจนไหนครับผมอ่ะ นี่ มันจะกลืนไปตัวเนี้ย ทำไมไปกลืน
ดีอยู่บ่คืน
สายสวยสายสวยอยู่ เฮ้ย เขาทุลักทุเลมากเลยครับ
คักอีหลี อยู่บ่อยู่บ่
อยู่
อุ้ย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 
มันจมูกมั้งนะใช่ไหมนะโขกติดกันก็ติดนั่นน่ะนะ
เออป่ะ
ป้า
เลียนหลังเลย โชว์ตัวดู เฮ้ยห่างเลย ปอกน้อย กันปอกครับ ตัวเป็นไง
ไปอยู่ไหนวะ เนี่ยตัว มา สอบ เปิดสิ เอ้ยจะหลุดปุด
ติดเลียนขั้นเลยครับ
โอ้ แน่นอนจริงครับพันบนครับ ไม่มีกลืนเลยครับ
เออ
ใช้ให้ได้อยู่นี่ครับ
ยังไม่คืนยักโตเลย
เสียดายเด้เพื่อนผมไม่มาแล้วเพื่อนผมมาหมายมันอีกวันเนี้ย
<laughs> หมาโดนเกือบ
เกือบหลุดมือครับ
โอ้ย
เอาขึ้นมาวันนี้แหละเดี๋ยวเกี่ยววันนี้ โอ้ เหยียบเขตเขาไหม สวยๆครับ หมูบเลย ย้อนกลับมาไอ้คันนี้ติดป่ะเจ้าแรกอะ
ไม่ติดนะ
เหยื่อหมดเนาะ สงสัยจะกลืน
คืนดิ
กลืนดิ
ว้า
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว เดี๋ยวขึ้นไปบนดีกว่าจะหลุดมือ
ไปคุณ พี่
ขึ้นบนขึ้นบนนิดเดียวติดอยู่นิดเดียว อยู่ข้างใน
หัวหลุด เดินกลับมาเหยื่อหมดตั้งหลายหลังฟาดว่ะ
อะไร
มันกินไวเนาะ ไหวไหม
เดี๋ยว
ไหวครับไหว
โอ้หนักตึงเลยครับเที่ยวนี้ ผ่านบนนี้มันสุดยอดจริง ครับ ผลจากการย้ายมา
ไปพาไปชมครับ ไปเบื้องโตมัน ในไหหน้าครับ
ยังมีหลบๆอยู่
นี่ละ ใส่นี่ได้ละ
<laughs> ฟ้าเกิน สัตว์เด้อ โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยได้เยอะ ได้เยอะ
สวยอยู่
โอ้โห ดูหมูดิ
หมูขาวหมูแน่ นี่เฮ้ยตัวสวยอยู่
เอาละไม่กืนมั้งไม่กืน
เดี๋ยว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ที่ดีเลยขั้นนี้
นี่ โอ้โห มันลอยออกมาเลยไหม โอ้โห เป็นขุยแล้วอ่ะเขาแก้ไม่มีสิทธิ์ สุดยากนี่ นี่ครับ ไซส์โอเคเลย เก็บเก็บเก็บ <laughs> โอ้ อย่างเงี้ยเดินขาลอกแน่คือเนี้ย <laughs> ดูให้ชัดนะครับ เฮ้ยอุ้ยไซส์สวยใช่ไหมไซส์ได้ครับ
สวยป่ะตัวนี้
โอ้โห ครับ หือกลืนครับ
โอ้เขาลึกเลย
โอ้ มาดูขอดูก่อน
ไหวไหมตัด
ไปดีกว่าตัวสวยอยู่ เบ็ดเราก็มีอยู่เนี่ย นี่อ่ะ
อย่างนั้นต้องอย่างนั้น
เรา ไม่อยากให้มันตายครับ ใหญ่ขึ้นมาเก่าหน่อยมั้งอ่ะ เฮ้ยเอาอย่างงี้งั้น
ยุบยิบยุบยิบอยู่
ครับ เอ๊ะตัวนี้ตัดไปรอบแล้วนี่มัดร้อยมัดยังมีอยู่เลยนี่
<laughs>
โอ้คืนอีกแล้ว
นี่
ไม่ เฮ้ย
ขึ้นได้ขึ้นดีด้วย
มันเข้าไปมัน คลอไส้มันเลยเหรอ เอาออกเถอะ
เอ้า
ติดปะวะ
มันหลุดเหรอ
ติดปะวะมันไม่เห็นตัวมันอะ เฮ้ยติด เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ย โอ้
เดี๋ยว
โอ้โห
อ้วนติ๊กเลยด้วย
โอ้โหสุดซอยไม่เป็นไรครับ ตัดอย่างเดียวครับ
เรามีเยอะ
นู่นตรงนู้นก็ติดอีกคันนะครับหมูบอยู่นู่นครับนู่นครับ
แน่นอนเถอะ โอ้
ไปใหญ่ดีกว่าไหม
จุ่มแม่งในนาเลย
ตามกำลังอดหรือเปล่าในนาเนี่ย
ทุ ในนาไหม คักว่ะ
โอ้อ้วนตับเลยครับ ดูไซ โอ้ ขอเก็บก่อนครับ
ในนาจริงๆในนา
ดูหมูครับดูหมู โอ้
นี่ใส่นี่แหละ กวนอยู่
โอ้
คืนแล้ว
ตัด เป็ดจะแยะ ยอดเลยครับ ถือกลืนอีกแก้วดิ
ใส่มาตรฐาน
ใส่มาตรฐาน
<laughs>
โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
นิดเดียว
นี่โอ้นั่น นั่นนั่น
นะ
เบ็ดดูครับเบ็ดดู
เบ็ดดู
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
ของเขาแท้เลยว่าในนานี่ นั่น
ในนา
แน่นอนจริงนะ ใส่ปลั๊ก ไม่กลืนไม่กลืนดีมาก ปึ๊บนี่ เฮ้ยใส่อ้วนด้วย นู่นนู่นนู่น นู่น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 อ้วนตับ อีโอ้ นี่ ใส่กำลังนี่แดดเดียวเลยพวกเนี้ย เอาหา
เอา
ไม่ตรงรูอีก ตายไหม ติด
ตายวะ
ใส่ตรงนี้
แบบใดวะ
ติดเพดานเฉยๆนะ เนิบเนิบเงี้ยใหญ่อยู่เนิบเนิบอ่ะ เนิบเนิบอ่ะ เฮ้ย
ไซโลไซโล
ใหญ่อยู่ นี่ เฮ้ย
สวยอยู่ ปวดปลาจนมือหงิกกันมั้งคืนเนี้ย
เอาวะยอมวะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ หลังจากเมื่อคืนที่มาปักเบ็ดกับพี่จูครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วล่ะ ถ้ามายามเบ็ดครับ ฮอด ตี 4ครับกว่าสิได้นอน ให้พานจูฟิต ย่างเบิดขึ้น ฟิต พาไปเบิ่งครับว่าไปยามเบ็ดน้ำกันตอนเช้า ลุ้นน้ำกันครับ
มาแล้วแต้มแรก
เฮ้ย
ใส่เหมือนเดิม
หลังนี่อีกแล้ว
ไอ้ตรงนี้มีแค่หลังเดียวเนาะไฟงูน่ะ
มีของพี่หลังเดียว นี่ครับปลาช่อนปอกครับตัวแรก
เดิม มาตรฐานเดิม
ปลาช่อนปอกหน่อยหลายๆครับ บ่หนาเตือครับ
มี ดิ้นเหรอ
ยุบยุบยุบเมื่อกี้นี่
โอ้โห
ยังติดเบ็ดอีกอะ
นู่นนู่นนู่นหลังนู่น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 
โอ้แน่นอนนี่ดิ
โอ้โหจะหลุดอยู่แล้วนี่ดู
ปล่อยวะ
เอานี่
เอา ไป
ไป เอ๊ะตรงนี้แค่ดูอะ ล้มเข้าเขาหมดกลางคืนอะ
ปลานี่ครับโลกมันคือปลา
ตัวนี้เห็นมันตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่นะ
ดุบดุบอยู่ ตัวขาด นี่
นี่
ใครแน่ตัวนี้ ใครแน่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เข้าอย่างเงี้ยไม่มีหลุดเลย
ไอ้8ตัวเมื่อคืนกลืนไหม
ไม่คืน ครับ
ผมย้ายมาเมื่อคืน
เฮ้ย เอ้า โอ้ย
คือสาติดอีกนะ นิ่งนะนึกว่าบ่ติดนะนิ่งไปแล้วไหม
สุดยอดเลยอะดูอะ นี่
กระทานอะไร3แล้ว
สี
4แล้วเหรอ
แล้ว
เฮ้ย ว่าเบ็ดมันกี่หลัง4แล้วอะ นอกจากจะตัวใหญ่ว่ะ
ยังอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยยังอยู่ อืดแหม
นี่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 
เฮ้ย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 
ตัวงามอยู่ว่ะ
ไปนอกดีกว่า
ไป
เดี๋ยวชมนอกดีกว่าครับปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ใช้งามเลย
นี่
นี่
ธรรมดา
นี่ <laughs> โอ้เต็มมือเลยอ่ะคนตัก เจ็บมือมาแล้วเนี่ย
ปวดปากถึงขึ้น ตีซียังว่าปวดปากอยู่เนาะ ว่าเจ็บยังไง ถ้าไซส์เนี่ยติดเบ็ด ตีเหยื่อปลอมติดอยู่
โอ้ไม่มีหลุดอะไรเงี้ย ขนาดปลดยังปลดยากเลย ปาด
โอ้ แน่นอน
เห็นตัวแล้วเหรอโอ้ยไม่แห้วแล้ว
ใส่ท่อ ใส่เท่าทุ่งนาเลย ปอกน้อย
วะ โอ้แย่แล้ว
ยังติดอยู่นะ
ดูดิขนาดไหน
เฮ้ย <laughs> โอ้ยตัวปลา
โอ้ย
ใส่ทุ่งนาเลยไหม ปลาทุ่งนา
ใช้มาตรฐานเลยอะ
ไหน เออที่ก็ไม่มีป่านั่นน่ะ
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยนะถ้าตัวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยครับไปเลยครับ
เฮ้ย ไปเลยครับ
เฮ้ย
ปากแดงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้เกินหมดสิทธิ์
นิ่งเกิน
ถือไปงี้แหละ นี่ครับ
นี่
นี
หลอดแห้วครับหลอดแห้ว
่ ไอ้ไซส์ขนาดนี้ถือว่าผ่าน
ครับหลังจากที่ไป ยามเบ็ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวบัดที่นี่ผมจะพาไปเบิงผลงานร่วมมื้อคืนครับ เดี๋ยวให้ไอพี่จุกพาไปเบิงผลงานร่วมมาเฮาได้หลายปานใด ไปพี่จุก พาไปเบิงผลงานร่วมได้เป็นได เอา
นี่ครับ
นี่ครับนี่คือผลงานร่วมครับ ปลาทู
นี่
วัว
บ่ไฟอยู่ไฟอยู่
วัว มันธรรมดาเลยนี่ครับ ประมาณ4-5เลยวะ
สีสี่ฮะตีขึ้นอ่ะ
โอ้ ซีอัพซีอัพ
สีอัพ ดูดิ
ครับจูบอกว่าซีอัพวะ
โอ้
ก็ถือว่าหมานด้วยครับคลิปนี้ พอได้ขี่พอได้ขี่พอได้กินพอได้ปนอยู่ครับ
โอ้ นะครับ
วันนี้ก็ที่กลับไปบ้านไปเฮ็ดบ้านแหละครับวันนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับเพราะว่า ก็จากนี้เดินทางไป304ก็ประมาณจัก
20
10เกือบ20โลแหละครับ ไปนอนครับเพราะว่า
เป็นทำงานต่อ
มื้อแรกนี่เฮ็ดงานต่อครับเขาก็ดึกต่อครับพี่จุก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะพาไปลุยหม่องไหนต่อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ